星空、沃土，你们说的奇迹，我都见过。直到巨影淹入迷雾。
我祈求他们的回应，但只等来一群卑劣的影子。
为什么那力量的代价要我们来承担？
时间、战争、生命，诸般常理，岂能落入叛徒之手？地图的信使啊，请赐予我们忘却的奇迹，降下怒火吧！这无趣的世界需要多一点疯狂。
记住，不管发生什么，你我都不曾背叛这个世界。
ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบผมbabaplayนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกับเกมใหม่กันบ้างดีกว่า เพราะว่าล่าสุดจากคลิปช่อง PlayStation นะเขาปล่อยตัวอย่างใหม่ของเกม Ballad of Antara ออกมาให้ดูกันนะผมได้ดูตัวอย่างแบบนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ของดีว่ะ ของแบบของจริงอะไรประมาณนี้ แล้วก็จริงๆคลิปข้างต้นที่ผมใส่ไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆจะได้ดูก่อนที่เข้ามาพูดคุยกันเนี่ย คลิปนั้นผมเห็นตัวอย่างผมเห็น trailer มาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้หยิบเอามาพูดคุยหรือว่าเมาส์มอยกัน เพราะว่าตอนที่ผมเห็นครั้งแรกอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแล้ว ผมรู้สึกว่ามันคือ แรงบันดาลใจจาก Elden Ring แบบมาเต็มเลย ก็คือเหมือนเกมจีนเขาอยากจะทำแบบ Elden Ring ประจำชาติหรือว่าบรรยากาศแบบนั้น คือไม่ค่อยเห็นนะครับว่าเกมจีนเขาจะไปทำธีมทางตะวันตก หรือว่าเป็นพวกนิยายแฟนตาซีของฝั่งชาวตะวันตกซะมากกว่านะครับ แต่ว่าผมจะบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ setting ของเกมเนี่ย มันดูทรงมันจะเหมือน Elden Ring อะไรพวกนิยายตะวันตกนะแต่จริงๆอ่ะมันเหมือนเอาจีนมาทำเป็นแฟนตาซีอีกทีนึง คือถ้าเพื่อนๆไปดูฉากต่างๆ เพื่อนจะเห็นว่าเหมือนมันเป็นประเทศจีนที่แบบอีก multiverse คือสลับอย่างเช่นล่าสุดมันจะมีฉากที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจีนที่ดังมากๆ อย่างเช่น เมืองโบราณ เมืองแชงกีล่า เมืองแบบสถานที่สวยๆ ธรรมชาติสวยๆ ถ้าเพื่อนเห็นนะ หรือว่าคนที่เคยไปหรือว่าคนที่เคยเห็นรูปผ่านๆที่จะเป็นเหมือนออกไปทางทิเบตหน่อยเป็นเหมือนปราสาทที่มันเป็นชั้นๆอยู่บนภูเขา หรือว่าเป็นเมืองสวรรค์เมืองลอยฟ้า เมืองนั้นเหมือนจะถูกหยิบยกมาไว้ในเกมนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ทำให้มีความแฟนตาซีอลังการ มีเวทมนต์จินตนาการต่างๆ มากมาย ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันเหมือนเป็น Elden Ring ตอนที่เห็นครั้งแรก คือมันเหมือนจริงๆ อันนี้คือผมไม่ได้แบบจะติเขาว่าคิดอะไรไม่ออกก๊อปแต่เกมใหญ่ๆฝั่งตะวันตกนู่นนี่นั่นนะครับ คือยังไงเราก็หนีการเปรียบเทียบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเกมที่เขาทำมาดีเป็น masterpiece เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมน้องๆ เกมหลังๆ ยุคหลังๆ ที่มันมี reference ต่างๆ มากมาย ล่าสุดผมก็เคยทำคลิปเกมหนึ่งที่มันเหมือน Sekiro นะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว Fail of อะไรอ่ะจำชื่อเมืองไม่ได้แน่ขออภัยด้วยคือจำชื่อไม่ได้จริง เกมนั้นอ่ะมันมีความเหมือน Sekiro มากๆ เกมนี้มันก็มีความเหมือน Elden Ring มันหนีไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดู gameplay มาผมก็รู้สึกว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้เหมือนเป๊ะเท่าเกมนั้น คือถ้าให้เทียบนะผมว่าเกมนี้มันดูดีดูมีภาษีมากกว่า มันเหมือนจะหยิบมาแหละ อย่างเช่นหยิบจาก Elden Ring เขาจะมีแบบพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้วิเศษอะไรของเขาใช่ไหมครับ เกมนี้ก็จะมีเหมือนดอกไม้สีม่วง ดอกไม้วิเศษนู่นนี่นั่น ตัวละครต่างๆ การดีไซน์ ฉากบรรยากาศ เห็นแว็บแรกอ่ะมันเหมือน Elden Ring อัปเกรดกราฟิกนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้น แล้วก็ผมเห็นคอมเมนต์ต่างชาติเยอะแยะนะเขาบอกว่าอยากให้มี Bloodborne อยากให้ทำ Bloodborne แบบกราฟิกประมาณนี้แหละ คือ Bloodborne มันเป็นเกมที่แบบ masterpiece มานานแล้วเป็นแนว Souls เหมือนกันนะครับเขาก็อยากให้มีกราฟิกแบบนี้เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเกมเก่าๆที่เป็น masterpiece ระบบดีๆ ระบบสนุกอ่ะเขาทำมานานแล้วในยุคนั้นกราฟิกมันอาจจะสู้เกมใหม่ๆยุคนี้ไม่ได้ คือมาตรฐานกราฟิกของเกมยุคนี้คือมัน Unreal 5 มันแบบความเป็นแบบเฉดสีการตกกระทบอะไรเนี่ยมันแบบเหมือนจริงมากๆ ดังนั้นแฟนๆ Souls-like หรือว่าแฟนๆของค่าย FromSoftware เขาก็อยากได้เกมที่เขารัก หรือว่าเกมประสบการณ์แรกที่เขาเล่นเกมแนวนี้เกม Souls แบบรูปแบบใหม่แบบ remaster กราฟิกอัปเดตอะไรประมาณนี้ ก็อันนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดู gameplay กันอีกรอบแล้วก็มาเม้าท์มอยในแบบสไตล์ของผมนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอยากดู gameplay เต็มๆ ไม่มีคอมเมนต์อะไรจากผมก็สามารถที่ไปดูช่อง PlayStation ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะดูไปหรือว่าดูความคิดเห็นของผมด้วย ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ คือก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอ gameplay ของเกมนี้กันนะครับ ผมขอพูดข้อมูลคร่าวๆของค่ายหรือว่าสตูดิโอที่พัฒนาเกมนี้ก่อน เพราะว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เพราะมันเป็นเกมจากฝั่งจีนนะครับ แล้วก็สตูดิโอที่พัฒนาจริงๆเขาไม่ได้พัฒนาเกมนี้เกมแรกนะ เขาพัฒนาเกมที่ชื่อว่า Part Khan Walker อะไรสักอย่างเป็นเกมแรก แล้วก็เป็นเกมแนวแบบผมเรียกว่ายังไงอ่ะมันเหมือนกับ Dark Souls เวอร์ชั่นของจีนที่มีเนื้อเรื่องที่เขาสร้างขึ้นเอง มันเป็นเกมแบบตอนนี้มีใน Steam นะเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลให้เพื่อนๆสามารถที่จะกลับไปเล่นกลับไปดูกลับไปย้อนดูแนวทางของเขาก่อนได้ มันเป็นเกมที่เหมือน Souls ง่ายๆเหมือนแบบแรงบันดาลใจ Souls เลย แล้วก็เล่นได้ทั้งแบบ mobile แล้วก็ PC พร้อมกันนู่นนี่นั่นกราฟิกสวยงาม ตรงจุดนี้ทำไมผมถึงพูดข้อมูลตรงนี้ ผมจะบอกว่าคนที่ทำเกมเนี้ยไอ Ballad of Antara เนี่ยคือเป็นคนหรือว่าเป็นทีมงานหรือเป็นสตูดิโอที่เขาชอบแนวนี้ครับเขาชอบบรรยากาศแบบนี้เพราะเขาทำเกมแนวนี้มาแล้วเกมหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ๆจะมาจับเกมใหญ่ทำของโหดทำของอลังการก่อนเลยดังที่ผมเคยบอกแบบหลายๆรอบหลายๆคลิปมาแล้วว่าเวลาเราจะทำผลงานทำ product อะไรสักอย่างเราต้องย้อนไปดูอดีตของเขาเขาทำของแบบว่าเล็กๆมาก่อนทำของแบบง่ายๆมาก่อนแรงบันดาลใจเอามาเป็นผลงานให้ได้ก่อนแล้วเขาก็ทำมาในแนวที่ตัวเองชอบเรื่อยๆนะเขาทำแบบแนวเนี้ยเป็นแนวที่เขาชอบแนวแบบธีมตะวันตกมีแรงบันดาลใจมาจาก Elden Ring มีแรงบันดาลใจมาจากเกมของ FromSoftware แต่ว่าเป็นธีมทางฝั่งตะวันตกนะอย่างเช่น Dark Souls อย่างเช่น Bloodborne อย่างไรประมาณเนี้ยไม่นับ Sekiro นะเพราะว่า Sekiro เขาเป็นธีมฝั่งเอเชียนะครับระบบอาจจะนับแต่ว่าธีมเขาจะเน้นไปทางฝั่งนี้ดังนั้นเขามีแบบองค์ความรู้มีแบบ เขาเรียกว่าเอาคนที่ชอบเกมแนวนั้นไปทำเกมแนวนั้นอ่ะเกมมันน่าจะดีแล้วก็มีคุณภาพแน่นอนคือง่ายๆเลยสมมุติถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกสมมุติผมชอบแนวกำลังภายในแล้วอยู่ๆให้ผมมาทำเกมเนี่ยเพื่อนๆรับรู้ได้เลยครับว่าเกมออกมาชิบหายแน่นอนเกมออกมาแบบ เกมออกมาหลอนแน่นอนก็คือ1ผมไม่อินกับบรรยากาศเกมผมจะทำอะไรออกมาดูบงๆดูแบบ feel คนที่ไม่ชอบอ่ะเหมือนโดนบังคับให้ทำงานอะไรแบบนี้แต่ว่า เกมที่ผู้พัฒนาหรือคนที่สร้างเขาชอบอยู่แล้วเขาอินอยู่แล้ววันๆก็เจอแต่ข้อมูลแบบนี้ฝันแบบนี้อยากไปโลดแล่นในบรรยากาศแบบนี้ธีมแบบนี้เวลาเขาทำผลงานออกมาเราเลยจะเขาเรียกว่าได้กลิ่นอายของความรักในผลงานแน่นอนครับอันนี้ผมการันตีได้เลยเพราะว่าเขามีตัวอย่างของเกมที่เขาทำมาก่อนแล้วไม่ใช่ว่าอยู่เขามาทำเกมนี้อันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่จะเอามาบอกเล่าหรือพูดคุยกันก่อนให้เพื่อนๆรับรู้นะว่าเกมนี้มีทรงหรือว่าแบบ confirm ได้ระดับหนึ่งแล้วว่าน่าจะดีน่าจะแบบถูกใจเพื่อนๆหรือว่าคุณภาพน่าจะระดับหนึ่งแน่นอนน่าสนใจ list ไว้เลยครับเข้าใน favorite list หรือว่ารายการโปรดของเพื่อนๆได้เลยถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่รอคอยได้แล้วก็ล่าสุดที่เห็นเนี่ยเขาเปิดตัวใน PS5 นะครับแต่ว่า PC อะไรผมไม่แน่ใจแต่ให้รู้ไว้ว่ามีเกมดีๆอีกหนึ่งเกมในปีหน้าให้เพื่อนๆสัมผัสแน่นอนครับอ่ะหลังจากเราพูดคุยข้อมูลคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอ gameplay ของเกมนี้พร้อมกันอีกสักครั้งนะครับก็คือจริงๆผมดูมานิดนึงคร่าวๆแบบกดกอไปแล้วแต่รอบนี้จะมาดูแบบละเอียดแล้วก็ เมาส์มอยกันไปทีละจุดทีละช็อตทีละเฟรมเลยว่ามันได้แรงบันดาลใจยังไงคือ มันหนีไม่พ้น Elden Ring จริงๆนะไอ้นี่คือผมดูยังไงมันก็มี reference หรือว่าแรงบันดาลใจจากเกมนั้นจริงๆครับอ่ะเราไปดูวิดีโอกันดีกว่าครับอันนี้จะเป็นวิดีโอเต็มๆนะครับ14 นาทีโอ้โหเปิดมาด้วยกราฟิกแล้วก็ผมบอกแบบ spoil นิดนึงไว้เลยนะครับ มีเสียน้ำตาแน่นอนเกมนี้คือน้องที่เกาะหลังเราอ่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครเราดังนั้นอาจจะมีเสียน้ำตาเรียกน้ำตาแน่นอนเพราะน้องน่ารักมาก แล้วก็ชื่อเกมเขาเรียกว่า Bell of Athena ใช่ไหม Bell เท่าที่ผมเอาไปแปลมานะเขาหมายถึงบทกวีบทกรส่วน Athena เนี่ยมันหมายถึงการเชื่อมกัน มันจะเป็นเหมือนบทกวีที่เชื่อมโลกกันระหว่าง2โลกอันนี้มัน แค่ชื่อมันก็แบบกินขาดละสื่อความหมายแล้ว ดังนั้นมีเรียกน้ำตาแน่นอนครับ แล้วก็ธีม setting เราถือว่าทำได้ดี monster น่าจะถูกใจคนที่ชอบแนวนี้ แนว Souls แนวแบบ ธีมตะวันตกนะน่าจะถูกใจมันดูแบบแฟนตาซีไม่จีนจ๋าดูออกเป็นแบบทั่วไปสากลครับให้แบบต่างชาติได้แบบซึมซับได้แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายครับนี่บรรยากาศในตัวเกม ตอนนี้มีภาษาจีนนะครับ แต่ว่าใน trailer ที่ PlayStation เขาปล่อยมาจะมีภาษาอังกฤษกำกับด้วย แต่นี่คือผมเอาคลิปมาจาก ฝั่งจีนนะครับมันจะมีแต่ภาษาจีนนี่
现实不会抛弃崇拜。
monster รูปแบบการต่อสู้การ parry หรือว่าจุดสีขาวๆในตัว monster เนี่ย มันกลิ่นอาย Souls ชัดๆครับ คือเขาบอกว่าเป็น RPG แบบไม่ Souls จ๋านะครับ คือถ้าจะบอกว่า Souls คือเกมที่ยากเกมที่แบบ คือง่ายๆ บางทีมันจะมีกลุ่มแฟนที่เขาบอกว่ามันยังไงก็ไม่เป็น Souls ก็คือ Souls มันต้องยากมันต้องนั้น แต่นี่คือผมให้เรียกว่า Souls Like แล้วกัน คือคล้ายคลึงกับ Souls มันจะได้ง่ายๆครับ ไม่งั้นก็คงไม่มีอะไรเหมือน Souls แน่นอน เพราะ Souls ก็คือ Souls แต่ว่านี่มันคือคล้าย Souls เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจหรือว่ากลิ่นอายต่างๆ มาจาก Souls ครับ มาจากค่าย FromSoftware แน่นอน อันนี้คือหนีไม่ได้แน่นอนครับ คือมองไงก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่าการต่อสู้ combat ก็จะรวดเร็วกว่านิดหน่อย ฉากต่อสู้หรือว่าจังหวะในการ movement ก็ตามสไตล์เกมจีนครับ มันจะมีความสวยงามความแบบ ผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีความคล่องตัวกว่าการฟันแบบทื่อๆ หรือว่าแบบจังหวะช้าๆ ด้วยเกราะที่หนัก คือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าตัวละครเนี่ยเขาใส่ชุดที่ไม่ใช่เกราะหนัก ดังนั้นการเคลื่อนไหวเขาจะคล่องตัวกว่า อันนี้คือตามแบบที่เห็นเลยนะ ไม่ต้องมาอวยอะไรกันเยอะนะครับ คือเราต้องแบบดู setting ของเกมด้วย การที่เกม Souls เขาเคลื่อนไหวช้าเขาอาจจะ setting ให้เกราะหนักก็ได้ แต่เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเราอินเข้าไปในบทบาทอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวช้าซะทีเดียวนะ มันพอๆกันนะครับ แต่ความแบบพลิ้วไหวเหมือนเกมนี้มันจะทำออกมาได้แบบ เห็นได้ชัดกว่าครับแล้วก็ monster ก็จะมีแบบจับเราดูดพลังนู่นนี่นั่น และที่สำคัญเพื่อนๆจะเห็น interface ว่ามันจะมีการสลับตัวละคร แล้วก็ตัวละครน้องของเราเนี่ยจะคอยช่วยต่อสู้แล้วครับเขาจะขี่ม้าเห็นไหม ผมบอกเลยว่าเรียกน้ำตาแน่นอน อันนี้ผม spoil ให้เลยแล้วกัน คือน้องช่วยเราขนาดนี้มันจะต้องมีบทซึ้งแน่นอนนี่เกมดีแน่นอนครับ ส่วน monster อย่างที่บอกดีไซน์แบบทั่วไปให้ชาวตะวันตกหรือว่าแบบชาวต่างชาติเข้าถึงได้ บรรยากาศธีมไม่ใช่จีนจ๋าแน่นอน เพราะคนสร้างหรือว่าทีมสร้างเขาเบียวธีมฝั่งตะวันตกนะครับเขาเบียวแนวแบบ แนว Elden Ring นั่นแหละแนว Dark Souls นั่นแหละน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมนี้ในการสร้างอยู่ ส่วนระบบ สำรวจเก็บของหรือว่าแก้ puzzle อะไรพวกเนี้ยมันเหมือนกับเกมจีนทั่วๆไปนะตอนนี้นะครับจะมีแบบแก้ puzzle แน่นอนมีแบบทำหินทำนู่นทำนี่เป็น puzzle ในเกมที่ยุคนี้เกมจีนเขาจะใส่ระบบนี้เป็นแบบมาตรฐานอยู่แล้วเหมือนมันเป็นระบบสำรวจเขาจะแบบว่าให้เพื่อนๆได้ไปทั่ว map เพื่อสำรวจประมาณนี้หาของหาอะไรแต่จริงๆเป็นระบบพื้นฐานของเกม MMO นะครับเกม RPG อะไรทั่วๆไป ฉากบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงครับ มันดีอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว Unreal 5 เขาแบบว่าทำโมเดลทำอะไรแบบอลังการอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดถึง แต่ว่า reference หลาย ๆ อย่าง เช่นต้นไม้เนี่ย ผมมองครั้งแรกนะ reference Phantom Blade Zero คือมันมีความใกล้เคียงกัน ส่วนหุ่นคนแบบหุ่นดินพวกเนี้ยอาจจะ reference พวก Where Winds Meet เพราะว่าผมเห็นหุ่นพวกนี้ใน Where Winds Meet เยอะเหมือนกัน มันเป็นเหมือนแบบโดนคำสาปแล้วกลายเป็นหินประมาณนี้ครับคือมีความแบบ reference กันเยอะครับ เห็นแล้วแบบนึกถึงเกมอื่น ๆ ของฝั่งจีนเยอะอยู่พอสมควร ก็อาวุธของตัวเอกสามารถที่จะแบบใส่เวทเข้าไปได้ ใส่ไฟมีการแบบว่าใส่ buff เนี่ย ปล่อยเวทไฟนู่นนั่นเหมือนเกม Souls แล้วเหมือน Elden Ring เลย Elden Ring ก็ทำได้ใช้เวทไล่เวทอะไรประมาณนี้ คล้ายๆกันแต่ว่าที่เด่นๆตรงนี้เหมือนจะมี NPC น้องมาช่วยเราสู้นะครับหรือว่าร่วมเดินทางกับเรา อันนี้มันทำให้เราไม่เหงาครับทำให้เราเหมือนไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่ในโลกดินแดนแห่งนี้นะ
接下来就靠你了。
ก็คือมีความแบบไม่เหงาเดินเดินสำรวจไม่เหงาแล้วก็มีตัวละคร
我试试看吧。
NPC ให้เราแบบได้สลับเปลี่ยนแน่นอน
麻烦你把我放到柜摊上。
เดี๋ยวล่าสุดจะมีตัวละครธนูคนนี้ครับ พี่สาวธนูคนนี้มาให้เราได้เล่นอะไรประมาณเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปจะเห็นนะครับนี่ มีเข้า cutscene มีเนื้อเรื่อง ผมคิดว่าเนื้อเรื่องก็น่าสนใจนะอันนี้เนื้อเรื่องไม่น่าจะพลาดนะสำหรับคนที่ชอบ setting theme ประมาณนี้ มีน้องแบบเข้าไปสู่ดอกไม้ถ้าใน Elden Ring ก็ต้นไม้พฤกษาจำชื่อพฤกษาเขาเรียกไม่ได้นะ เป็นต้นไม้สีทองอะ่ะ แต่นี่คือดอกไม้สีม่วงก็แล้วแต่นะ ผมรู้สึกว่ามันมีความ reference กันระดับหนึ่ง ดังนั้นก็แบบพูดคุยในมุมมองของผมนะครับว่ามันมีความคล้ายคลึงกัน แค่เขาแบบอยากจะปรับ อยากจะทำให้มันมีเขาเรียกว่า setting หรือว่ามีเนื้อเรื่องของตัวเอง คือถ้าไปก๊อปแบบดุ้นๆหรือว่าเอาแรงบันดาลใจแบบดุ้นๆไม่ปรับอะไรเลยไอเนี้ยเละโดนด่าแน่นอน แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละ คนที่ชอบแล้วก็อยากทำผลงานตัวเอง แล้วก็มี reference หรือว่าแรงบันดาลใจจากเกมที่เขาชอบเขาก็รักนะ ผมคิดว่าคนทำเกมนี้หรือว่าสตูดิโอเนี่ยเขารักแล้วก็เคารพใน Elden Ring หรือว่าเกมจากฝั่ง FromSoftware ระดับหนึ่งนะครับ พวก Dark Souls อะไรเนี่ยเพราะเขาก็เปิดเผยเขาก็ลง PS5 เขาก็มีเว็บไซต์แบบทางการ ไม่ได้แบบว่าหลบๆซ่อนๆในการทำนะ ดังนั้น ไม่รู้จะทำยังไง เขาอยากจะทำเกม อยากจะทำเกมของตัวเองอะแต่ว่าตัวเองก็ชอบผลงานคนอื่นประมาณนี้ มันก็เลยอาจจะมีกลิ่นอายของผลงานคนอื่นเข้ามาด้วยครับ อันนี้ตอนแรกผมนึกว่าหงอคงนะ นึกว่า Black Myth Wukong มายุ่ง แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเหมือนหัวลิง แต่ว่ามันมีปีศาจคุมอยู่คนหนึ่งครับนี่ เป็นมังกรดำ มังกรตัวนี้ดูแล้วแบบ ดูหลอนดีนะ ดูน่ากลัว ดูแบบ ดูเป็นปีศาจอะดูเป็นปีศาจแห่งความมืดจริง ๆ เลยเนี่ย แล้วก็เหมือนเมื่อกี้หัวลิงนะ หัวพี่ลิงของเราหรือเปล่า พี่ลิงของเราเป็นหินไปแล้ว มี reference Black Myth หรือเปล่า รอบนี้ก็เกมฝั่งจีนเข้ามามาเยอะมาหนักมาจริงครับ แล้วมีเกมดีๆทั้งนั้นนะเท่าที่ผมเห็นนะนี่
不管多少次，我还是很讨厌回到这里的感觉。
ใครที่ชอบแนวนี้หรือว่าบรรยากาศนี้ก็สามารถนำไปพิจารณาอีกเกมได้เลยครับ
接下来跟紧我一点。
ถือว่าเป็นเกมดี อันนี้ผมดูแป๊บเดียวผม confirm ให้เลยแล้วกันว่าของดีของแบบ เงินในกระเป๋าสั่นแน่นอน คือมันดีอ่ะมันน่าเล่นอ่ะ มันน่าลงเข้าไปกดหน้าอะไรประมาณนี้แน่นอน เนี่ย ส่วนมนุษย์หินพวกนี้ผมนึกถึง Where Winds Meet ครับ เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งใน Where Winds Meet ก็คือเป็นเมืองที่โดนเหมือนแบบภูเขาไฟถล่มแล้วมันมีแบบคนกลายเป็นหินอะไรประมาณนี้ หรือว่าเขาปั้นมนุษย์หินอันนี้เป็นฉากสลับตัวละครนะ เดี๋ยวเขาสลับตัวละครให้เราดูนะครับ แบบจะเล่นนักธนูเป็นตัวหลักก็ได้ แล้วก็ค่อยสลับพระเอกที่ใช้แบบ ผมจะเรียกว่ากระบี่ได้ไหมมันจะเป็นดาบ ผมเรียกว่ากระบี่ขุนชาร์ปแล้วกัน
抱歉，
มันจะเป็นเหมื
这种说法一定让你感到困惑。
อนดาบที่ไม่ได้มีความอ่อนแต่จะเป็นเหมือนเหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะเหมือนขุนชาร์ปเด็กช่างอ่ะที่เอามายืดให้มันยาวแล้วก็ออกเป็นกระบี่ประมาณนะครับเรียกว่ากระบี่ขุนชาร์ปแล้วกันนี่ผมมโนขึ้นมาเองนะตั้งชื่อขึ้นมาเอง
即便你同都有小小的秘密，就让我再一次引领你的归途吧。
นี่เป็นน้อง คือเห็น gameplay แล้วอยากเล่น อันนี้บอกเลยว่าขนาดผมไม่ได้ชอบธีมนี้เป็นการส่วนตัวยังอยากจะโหลดมาเล่นหรือว่าซื้อมาเล่นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้เล่นเกมธีมบรรยากาศนี้แบบบ่อยเท่าไหร่ ส่วนมอนพวกนี้ ผมจะเจอบ่อยนะเพราะว่าผมเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วมันมีมอนบินบินพวกนี้บ่อยเหมือนกันอันนี้เหมือนจะเป็นยุงนะ อันนี้ผม reference ว่ายุงนะ นี่เขายิงธนูครับ เป็นอาวุธระยะไกลปบ นี่ปบ คือเหมือนอยู่ใกล้ๆก็เหมือนจะไม่มีอาวุธระยะใกล้ออกมาสู้นะ เน้นยิงธนูหลบ เน้นแบบ dash หลบยิง dash หลบยิงไปเรื่อยๆนี่ต้นไม้ ของเกมนี้ แต่จริงๆเรียกว่าดอกไม้ครับนี่ยิงธนูปบชาร์จยิง ชาร์จยิง สไลด์เข้าไปถีบถอยออกมายิง skill เนี่ยมันเป็นเหมือน basic ของคลาสธนูเลย สไลด์เข้าไปถีบ reference ได้หลายเกมเลยอย่างเช่น Black Desert อย่างเช่นหลายๆเกมเลยจะชอบสไลด์เข้าไปถีบดีตัวเองมาแล้วยิงครับ อันนี้คือเป็นกระบี่ไฟนะ เรียกว่ากระบี่ก็ได้แหละกระบี่ขุนชาร์ปหรือว่าจะดาบก็ได้ เพราะว่าธีมเขา setting ไปทางนั้น ก็เรียกว่าดาบก็ได้ครับ แต่ผมดูเหมือนเป็นกระบี่เป็นกระบี่ไฟมากกว่าปุ่มปุ่มปุ่ม movement การเอาตัวละครมา combat ช่วยกันประสานกันถือว่าแบบ ทำออกมาได้ดีแล้วยิงเป็น skill น้ำแข็งนี่โอ้โห แล้วมันจะมีตัวละครเด่นเหมือนฮีโร่เนี่ยที่เป็นเพื่อนร่วมต่อสู้กับเราคู่หูเนี่ยผมคิดว่ามีอีกหลายตัวแน่นอน ดังนั้นอยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยว่าจะเอาตัวไหนมา mix กัน หรือว่าเอามาร่วมสู้เดินทางด้วยกันนะครับ ฉาก setting ไม่ต้องพูดถึงของดี พูดแค่นี้แล้วกันไม่อวยเยอะ พูดแค่แบบสั้นๆ ง่ายๆ ของดีเตรียมเงินไว้เลยครับ ของดีเกมนี้นี่ อันนี้เป็น fight บอสนะนี่ ส่วนน้องหมานี่ก็จะช่วยเราสู้ตลอดเวลานะ เหมือนไม่มีพลังชีวิตด้วยนะ เป็นตัวฟรี เป็นตัวแบบว่าอมตะเลยครับ ช่วยเราต่อเรื่อยๆครับ อาจจะเป็นตัวพลิกเกมก็ได้นะคือเราใกล้ตายน้องหมาจะตบบอสตายก่อนก็ได้ถ้าเลือดเหลือแบบนิดเดียวอะไรประมาณนี้นี่ มีการสลับตัวละครแบบ ผิวไหวมาก ตีตัวนี้อยู่แล้วสลับอีกตัวหนึ่งมาประมาณนั้น แล้วก็มี skill และเลือดเหมือนจะแบบแยกกันด้วยนะ เมื่อกี้สังเกตเห็นเหมือนเลือดของ2ตัวละครนี้เหมือนจะแยกกัน แสดงว่าเราอาจจะมีอยู่3ชีวิตนะครับ แล้วก็เหมือนจะกินยาได้ด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็น interface กินยากิน buff อะไรก็ว่าไปนะครับนี่เห็นไหมตัวละคร คือผมดูไม่ทันนะ แต่คิดว่าเหมือนเลือดมันจะแยกกันนะครับปบปบไม่ใช่ว่าเราแบบยืมวิญญาณของอีกคนนึงมา แต่เหมือนเราสลับตัวละครมาเลยครับ อันนี้คือบอสมันเป็น mechanic ของมันนะครับบอสก็ถือว่า ไฟอันนี้ผมบอกไม่ถูกว่ามันยากง่ายแค่ไหน แต่รู้สึกว่า บรรยากาศหรือว่าการต่อสู้ของมันก็ดุเดือดเร้าใจระดับหนึ่งครับนี่มีการแบบต้องหลบ skill ดง skill แดงอะไรประมาณนี้ผมต่อย ให้อารมณ์แบบ โซจริงๆใช้คำว่าแบบ โซจีน โซประจำชาติจีน Elden Ring ที่บ้าน Elden Ring ประจำชาติประมาณนั้นเลยคือไปทางนั้นเลยครับ แล้วก็อัปเกรดให้มันมีความคล่องตัวมากกว่า แล้วก็บรรยากาศสวยกว่า แต่ว่าไม่ทิ้งไม่ไปจีนจ๋าไม่ไปงิ้ว ไม่ไปกระบี่ ไม่ไปแบบจีนอ่ะเห็นแล้วเป็นจีนหนักๆไม่ใช่ อันนี้เห็นแล้วไปแบบ Elden Ring ไปแบบว่าทางยุโรปไปแบบว่าทางตะวันตกซะมากกว่านะเป็นธีมเป็นแบบ setting ของเขาทางนั้นซะมากกว่า มีแบบเวทแบบเอาดินลอยยิง โอ้โห ชุดใหญ่ เฟกอลังการเหมือนกันนะ กระบี่นี่ก็ได้อยู่นะ ถ้ามีร่างเงาแบบป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โห มันจะเท่กว่านี้ อันนี้คือฟันแบบง่ายๆครับ เน้นใช้ไฟนะปบปบ อลังการแน่นอนผมบอกเลยว่า อลังการจริงๆ เท่าที่ดูฉากแอคชั่นนี่ก็ ชุดใหญ่ กราฟิก บรรยากาศแต่ละที่ เนี่ยมีขวานด้วย โอ้โห ฉาก เนี่ยมีคล้ายๆแบบ warrior นะ พวกแนวแบบตัวแท้ง มีลูกตุ้ม มีมอนหลากหลาย มียิงระเบิด
你是探雾人。
มีน้องที่เป็นเพื่อนจะได้ไม่เหงา
通向巨象的路阻断，
มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นบอกเลย
得去。
มีเนื้อเรื่องที่แบบน่าติดตามแน่นอนครับ มีมอนที่หลายประเภท มีโล่ มีวิญญาณ มีมอนตัวใหญ่ๆ ดูแบบยังไงก็ reference Elden Ring แหละนะคือยังไงเราก็แบบหนีไม่พ้นแหละ
知道自己在说什么。不信探雾人不会有什么好下场。
เพราะว่าเขาทำมาดีนะเกมนั้นเขาทำมาแบบ masterpiece อยู่แล้ว เกมอื่นก็ต้องแบบ ขอเล็บนิดนึง นี่มีการยิงดีด
这里怎么会出现秽物？
มีการใช้สลิงนะครับ ตัวละครหล่อสวย
要不是小家伙的血灵把我带到这儿，
นี่ ไม่ต้อง woke นะคิดว่าไม่
我就去了。
woke นะเกมนี้ คือตัวละครมาขนาดนี้คงจะไม่ woke แล้ว ไม่ต้องแบบว่ากังวลนะ ว่าจะมีแบบ
如果还有时间，
ตัวละครผิวสีอะไรมาแต่อาจจะมีผิวสีแหละ
我倒是想让你多学。
แต่ว่าเขาไม่ woke แน่นอน คิดว่านะ ฝั่งจีนเขาไม่ค่อยสนใจดราม่า woke แน่นอน คือจะใครจะ woke ก็ woke ไป กูจะทำเกม กูไม่สนใจอะไรประมาณนี้ เขาอยากจะทำผลงานครับ เขาไม่ได้บ้าการเมืองหรือว่าแบบอิงอะไรนะ เหมือนเขาไม่ได้ขอทุนจากคนที่ให้ต้องมา woke อ่ะ เขาก็เลยไม่สนใจครับ นี่ มีการแบบ มอนเอเลี่ยนที่แบบดีไซน์มา โอ้โห ตึง โอ้โห มีการชาร์จ ฉากสวยจริง อันนี้ขนาดผมแบบ ไม่ใช่คนที่เล่นเกมฝั่งนี้นะ แต่เห็นแล้วแบบ อยากลองเข้าไปเล่นดู ฉากสวยจริงครับ บรรยากาศ มีผมขาวด้วย ถ้าในเกมจีนส่วนใหญ่ผมขาวนี่เป็นแสนนะครับ สายเติมนี่รู้เลยนะ ผมขาวนี่หลักแสนนะ ไม่หลักหมื่นแน่นอน แต่มีบางเกมอาจจะฟรี แต่ว่าส่วนใหญ่เกมจะหลักหมื่นหลักแสนครับ เกมฟรีเล่นๆไปเติมเป็นหมื่นเกมจีนมันจะเป็นสโลแกนนี้ เกมฟรีก็จริงครับ แต่เล่นไปหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนเพราะเติมแฟร์นี่แหละครับ ไม่ได้หมดไปกับไหนหรอก หมดไปกับแฟร์ครับ นี่
记住，
มีการแบบปล่อยดอกบัวครับ
不管发生什么，你我都不曾背叛这个世界。
Reference จริงๆบรรยากาศไม่จีนจ๋าแน่นอน แต่ว่าเป็นทีมจากจีนนะ เป็นเกมจากจีน เป็นสตูดิโอจีน แล้วก็ที่สำคัญบอกเลยว่าเป็นสตูดิโอที่ทำเกมที่ชื่อว่า Percival ครับ เกมที่แบบ สายกำลังภายในกระบี่กระบองระยองหงอคงอะไรไปรอมานานเหมือนกัน แต่ก็ไม่เปิดสักที แล้วก็มี trailer หรือมี gameplay ให้แบบเหมือนเกมเนี้ยผมคิดว่าอาจจะมี gameplay trailer ให้ดู ประมาณนี้ แล้วก็หายไปปี 2 ปี แล้วอาจจะเปิดหรือไม่ก็ยังไม่ได้ปล่อยสักทีครับ เหมือนกันเลยค่ายเดียวกันมาทรงนี้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเกมนี้อาจจะเปิดก่อน เพราะ Percival จริงๆ เท่าที่เห็น gameplay นะก็ไปไกลแล้วนะ ไปแบบเยอะแล้วนะ gameplay ประมาณเป็นชั่วโมงเลย แล้วก็ค่ายเนี้ย Paper นะ ผมถ้าจำไม่ผิดค่ายเขาจะชื่อว่า Paper เขามีเกมในเครือเยอะนะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่เหล่าชายแท้แบบทวินหาหรือว่าล้อเล่นเหมือนกัน หรือว่าต่างชาติ หรือว่าคนที่ชอบแนวแบบน่ารักน่ารักแฟนตาซีล้อเล่นเหมือนกันนั่นคือ Infinity Nikki ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเป็นเกมแนวแบบน่ารัก แนวน้องการ์ตูน แนวแมว แนวแบบบาร์บี้อ่ะแนวแบบตัวละครผู้หญิงแฟชั่นผจญภัยในโลก โอ้โห คือแบบเพื่อนๆไปหาดูคลิป gameplay ได้นะ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเกมนั้นมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ในส่วนของเกมนั้น แต่ว่ามันมีการเปิด test นู่นนี่นั่นมาแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปหาดูได้ ชื่อว่าเกม Infinity Nikki ก็ค่ายเดียวกับเกมนี้ครับ Percival ก็ค่ายเดียวกับเกมนี้Ballad of Antara ก็ค่ายเดียวกันกับเกมนี้ Paper นะครับ ก็ถือว่าค่ายนี้มีความรับผิดชอบอยู่ในมืออยู่ 3-4 เกม และเป็นเกมแบบตึงๆ แบบ top ทั้งนั้น หรือว่าแบบกราฟิกอลังการทั้งนั้นนะครับ ก็รอลุ้นว่าเขาจะเปิดให้เล่นตอนไหน แต่ว่าที่แน่ๆ ผมคิดว่าน่าจะปี 2025 ปีหน้าเนี่ย น่าจะมีเกมที่แบบสนุกๆ ให้เพื่อนๆรอเล่นอีกเยอะแยะแน่นอนครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เห็น gameplay ของเกมนี้เรามันต้องลุกขึ้นมาเลย ต้องกระโดดออกมาเลยแล้วทำคอนเทนต์เลย เพราะว่าของดีจริงไม่ได้มันต้องแบบมาเมาส์มอยกันหน่อยนะ แล้วก็หลังๆ เพื่อนๆจะเห็นในช่องผมก็จะอัปเดต ข้อมูลเขาเรียกว่าบรรยากาศการเล่นเกมของเกมที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันไปเรื่อยๆนะบางทีผมก็เล่นเกมใหม่ผมก็จะอัปเดตเป็นช็อตๆอะไรไปก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่าช่องไม่ได้ทำเป็นแนวรีวิวเกมอย่างเดียวนะครับ ก็คือไปเรื่อยทำแบบตามที่ผมอยากทำตามอารมณ์เจ้าของช่องอะไรประมาณนี้ ก็ดูเพื่อความบันเทิงไปแล้วครับขำๆอะไรประมาณนี้เผื่อใครมาแบบติดตามว่าเอาจะมีรีวิวเกมใหม่แนวจีนอะไรเนี่ยแล้วก็ลองติดตามเอ้าทำไมมันไปเกมแนวยิงทำไมมันไปยิงผีไปยิงเอเลี่ยนอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจครับคอนเทนต์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนอารมณ์เจ้าของช่องครับก็คือไปเรื่อยไปยาวประมาณว่าแบบมึงจะไปไหนก็ไปอะไรประมาณนั้นเลยครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่งั้นแบบยาวเมามอยกันยาวโอเคแล้วเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบาย